อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการใช้งานเครื่องนะครับ PosiTector Series หกพัน วันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว Body ที่เป็น Advanced แล้วก็ตัวเซนเซอร์ที่เป็นตัว เอฟ เอ็น เอส ตัวนี้จะวัดความหนาผิวเคลือบ บน Material ที่เป็น เหล็กแล้วก็ ที่โลหะที่ไม่ใช่เหล็กนะครับ วิธีการ Connect กับเครื่อง อ่าก็คือหันตัวเลขนะครับ หกพัน ออก แล้วก็มันจะมีซ็อกเก็ตอยู่ ก็ใส่ลงไปให้ตรงซ็อกเก็ต แล้วก็สไลด์ อ่าฮะครับ วิธีการใช้งานอันดับแรกเลย เราทำการเปิดเครื่องที่ตรงกลาง กดเข้าไปหนึ่งครั้ง อ่าฮะ เปิดเครื่องขึ้นมาก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้นะครับ วิธีการใช้งานขั้นตอนแรก เราต้องทำการ set zero กับตัว Material ที่ยังไม่ได้ทำการเคลือบก่อน อ วิธีการเข้าไปฟังก์ชัน set zero นะครับ คือกดตรงกลางหนึ่งครั้ง เลื่อนมาที่ Cal Setting แล้วก็จะเข้าไปที่ Zero นะฮะ การ Zero เราสามารถเลือกจำนวนครั้งได้ว่าเราจะทำการ Zero ทั้งหมดกี่ครั้ง สองครั้ง สามครั้งก็ได้ แต่อันนี้เราจะ test สักสองครั้ง สมมุติว่าตัวนี้เป็นชิ้นงานที่ยังไม่ได้เคลือบนะครับ เราทำการ set zero ที่ชิ้นงานตรงนี้ เราเอาจับโคแบบนี้นะครับ แล้วกดลงไป หน้าจอก็จะมีลูกศรลง แล้วก็ขึ้น ลง แล้วก็ขึ้นอ่าฮะ ก็ลง แล้วก็ขึ้น ครับผม อันนี้คือการ set zero อ่าก็คือขั้นตอนนี้ก็คือเราสามารถนำไปใช้งานได้แล้ว แต่ว่าเราจะมั่นใจได้ไงว่าเครื่องของเรานั้นวัดค่าได้ตรง ตรงจริงๆนะฮะก็คือเราจะมีแผ่น standard ที่มากับตัวเซนเซอร์ ก็คือจะเป็นซองแบบนี้ แล้วก็จะมีขนาดความหนา แต่ละความหนามาให้จำนวนห้าความหนา นะฮะ แล้วเราจะมาลอง test ดูว่า เครื่องมันสามารถอ่านได้ตรงตามค่าความหนาที่เขากำหนดมาให้หรือเปล่า เราวางไปบนจุดที่เรา zero เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ กดลงไป ในกรณีที่สมมุติว่าเราเทียบกับ standard แล้วค่ามันไม่ตรง เราจะทำอย่างไรดี ตัวนี้เราสามารถ calibrate calibrate กับตัวแผ่น standard ตัวนี้ได้ โดยเข้าไปที่ Cal Setting แล้วก็มาที่ หนึ่ง หนึ่ง พี ที Adjust นะฮะ แล้วเราก็ กดโผล่ลงไป ยกขึ้น นะฮะ ตัวนี้เราสามารถปรับได้ปรับค่าขึ้นลงได้ในกรณีที่ เราทำการเทียบกับ standard แล้วค่ามันไม่ตรง ปรับค่าเสร็จแล้วกดโอเค ต่อไปเราจะเป็นการวัด วัดค่าความหนานะฮะ สมมติว่าตัวนี้เป็นชิ้นงานเป็นเหล็กที่เคลือบความหนามาแล้ว เราจะทำการวัด เราวัดเสร็จแล้วปุ๊บหน้าจอก็จะโชว์ตัวนี้ก็คือเป็นค่าความหนาที่เราวัดได้หน่วยก็จะเป็นไมครอน มุมมุมซ้ายบนตัวนี้ จะขึ้นว่า F F นั่นก็คือ material ของเราก็คือ Ferrous นั่นเองแต่ถ้าเป็น ในส่วนของพวกอลูมิเนียมตัวนี้ก็คือจะเปลี่ยนเป็น N ก็คือ non ferrous ครับ วิธีการบันทึกข้อมูล ก็คือเรากดมาที่ตรงกลางเข้าไปที่ Memory หนึ่งครั้งแล้วก็ New Batch ปึ๊บอ่าฮะเราก็จะได้หน้าตา ในการบันทึกข้อมูลแบบนี้ก็คือ B บี หนึ่ง ก็คือตัวนี้ก็คือเป็นกลุ่มกลุ่มของ Memory สมมติว่าเป็นชิ้นงานที่หนึ่งแล้วกัน ชิ้นงานที่หนึ่งนะฮะ แล้วเราจะลองวัดดูว่ามันจะในหน้าจอตัวนี้มันจะโชว์ค่าอะไรบ้างนะครับ ผมจะวัดประมาณห้า ห้าจุดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ะฮะครับ อ่าเราเริ่มมาที่ตัว n n ห้า นี่คือจำนวนครั้งที่เราวัด ส่วน x bar ตัวนี้ก็คือค่าเฉลี่ยค่าเฉลี่ยของห้าครั้งที่เราวัดได้ อ่าส่วนตัวลูกศรขึ้นมีขีดข้างบนนี้ก็คือเป็นค่า max คือค่าสูงสุดที่เราวัดได้ ส่วนลูกศรมีขีดลง ตัวนี้ก็คือค่า min ก็คือค่าต่ำสุดที่เราวัดได้ส่วนตัว Q กับหัวตัวนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของค่าเบี่ยงเบน ครับผม ถ้าเราต้องการชิ้นงานอื่น เราสามารถ เพิ่มตัวแบตตัวนี้ เป็นแบตอื่นๆได้ โดยเข้าไปที่ Memory แล้วก็ New Batch นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นชิ้นงานต่อไปละ สมมุติว่าถ้าเรามีหลายๆชิ้นงานแล้วเราสามารถ อาจจะจำชื่อชิ้นงานไม่ได้ตัวนี้เราสามารถเปลี่ยนชื่อตรง B ตัวนี้ได้นะครับก็คือเข้าไปที่อ่า Memory แล้วก็มา and Note นะฮะเมื่อกี้เรามี สอง B ใช่ไหมอ่าสองปุ่ม บี หนึ่ง ที่เราวัดไป ห้า ครั้ง เรากดลงไป ตัวนี้จะเป็นจอทัชสกรีนนะครับ บี หนึ่ง ตัวนี้เราก็อาจจะเปลี่ยนเป็นอ่า test หนึ่ง test หนึ่งตัวนี้ก็โอเค แล้วก็โน้ตไปว่า test หนึ่งตัวนี้เป็นงานอะไรก็ว่าไปนะครับ สมมุติว่าเป็นงาน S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  ก็โอเค ก็โอเคเข้าไปอ่ะฮะ แล้วก็มาดูอ่า memory แล้วก็มา view ดูนะครับปึ๊บอ่าเห็นไหมครับ ตัว บี หนึ่ง เมื่อกี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว test หนึ่งไปแล้ว ถ้าเราจะเปลี่ยน บี สอง ก็ทำได้เหมือนกันก็คือทำแบบเมื่อสักครู่นี้ได้เลยครับผม วิธีการปิดถ้าเราไม่ใช้ในส่วนของฟังก์ชัน Memory เราก็เข้ามาที่ Memory แล้วก็เข้ามาโค้ดมันก็จะกลับมาสู่หน้าจอปกติ ถ้าเราจะเข้าไปดูข้อมูลในในตัวเครื่อง เราก็เข้ามาที่ Memory แล้วก็มาที่ View นะฮะ แล้วก็เลื่อนดูได้เลยชึบ test หนึ่งนะฮะก็จะบอกว่าในส่วนของวันที่เวลาเป็น probe type อะไร probe serial อะไร ค่าเฉลี่ย ครั้งที่หนึ่ง สอง สาม ประมาณนี้ครับผมอ่าแล้วเราจะมาดูการทำ report ว่าเราสามารถทำ report ผ่านวิธีไหนได้บ้างครับผม การทำ report นะครับ ผมจะทำผ่านในส่วนของตัวแอปพลิเคชัน ตัวที่เป็น PosiTector ตัว Smart Link ตัวนี้ คือสามารถดาวน์โหลดได้ทาง iOS และก็ Android นะครับ ก็คือวิธีการ sync ข้อมูลกดเข้าไปหนึ่งครั้ง แล้วเลื่อนคำหาคำว่า connect นะฮะ แล้วก็มาที่ตัว connect อ่า Bluetooth Smart Enable ครับผม แล้วก็มาที่ตัวมือถือ แล้วก็มาที่ Bluetooth ครับ ก็คือเปิดเปิด Bluetooth ของมือถือ เสร็จแล้วก็มาที่แอปพลิเคชัน ตัว PosiTector Smart Link ตัวนี้ครับ หลังจากที่เรา sync กันจนเจอตัวตัวเครื่องแล้วนะครับ ก็คือมันจะขึ้นว่า PosiTector มันก็จะเป็นตัวนี้จะเป็น serial ของตัวเครื่องนะครับ เรากดเข้าไป แล้วเราก็จะเจอตัว อ่า memory ที่เราได้เมมเปลี่ยนชื่อไว้นะครับ ตัวนี้จะเป็น test หนึ่ง นะฮะ แล้วก็เราสามารถจะทำ report ได้เลย เราสามารถจะใส่ภาพก็ได้ เข้ามาที่เจอตัวนี้ แล้วก็โน้ตเข้าไป ก็ตัวนี้เป็นงาน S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  ก็กดถ่ายภาพ ก็ use photo ก็กดออกมา แล้วเราก็จะ gen report ก็คือ ตรงลูกศรชี้ออกนะครับ แล้วก็แตะไปที่ report ชึบอ่ะฮะเราก็จะได้กราฟออกมา จะได้ข้อมูลออกมา แล้วก็จะได้ภาพออกมา รายละเอียดก็คือที่เรา ใส่ไว้ตั้งแต่ตอนแรกครับผม ก็จะประมาณนี้ในส่วนของการทำ report ผ่านแอปพลิเคชันครับผม อ่ะฮะ แล้วก็เราสามารถแชร์เอกสารตัวนี้เพื่อที่จะส่งให้กับเพื่อนร่วมงานได้เลย ไม่ว่าจะทาง ไลน์ หรือว่าทางอีเมล ได้ตามสะดวกเลยครับผม อันนี้ก็จะดึงข้อมูลผ่านตัวสาย ยู เอส บี นะครับ แล้วก็จะผ่านในส่วนของตัวโปรแกรม PosiSoft Desktop อันนี้เข้าไปดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับ ในเอกสารตาม manual ที่ที่มากับตัวเครื่องได้เลย ตอนแรกก็ connect ยู เอส บี กับตัวเครื่อง อันนี้มันก็จะเด้งหน้าต่างขึ้นมาครับผม มันก็จะเป็นไดร์ไดร์หนึ่ง มันก็จะเป็นในส่วนของไดร์ไดร์หนึ่ง อันนี้เราก็ปิดไปก่อน ปึ๊บ ทีนี้ ตัวนี้พอเราเสียบปุ๊บเปิดโปรแกรมขึ้นมา มันก็จะขึ้นในส่วนของตัว Serial ขึ้นมาให้ให้เรา ครับ แล้วเราก็เลือก Import มันก็จะมีหน้าต่าง เล็กๆขึ้นมาตัวนี้ว่าเป็น new job นะฮะ ก็ create แล้วก็ create job ที่ขึ้นมาใหม่ นะครับเมื่อเรากดโอเค new job โอเคไปก็จะเห็น ข้อมูลที่เราบันทึกไว้ในตัวเครื่องนะครับตั้งแต่ตอนแรก อันนี้ก็คือเป็น test หนึ่งที่เราทดลองกัน แล้วก็ดับเบิลคลิกนะข้อมูลก็จะมา ข้อมูลก็จะมาในส่วนของตัวนี้ จำนวนครั้งที่เราได้ทดลองกัน อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของชื่อแล้วก็โน้ตที่เราโน้ตไว้ครับผม ก็ก็จะบอกรายละเอียดต่างๆ ก็โอเค ตอนนี้เราจะทำ report นะครับ ถ้าดึง report แล้วก็มาที่ ตัว Export ตัวนี้ คลิก Export ในส่วนของจะเป็นตัว Export เป็นในส่วนของตัว ซี เอส วี คือเป็น ไฟล์ Excel นี่นะครับ test หนึ่งก็โอเค เราจะ Export อันไหนบ้างเราก็คลิกได้ครับ เลือก ไปถ้าสมมติว่าเอาตัวนี้ด้วยก็คลิกไปนะครับ ถ้าเราอาจจะเอาแค่ test อันเดียวแล้วก็เอาตัวสองกลับมา ก็โอเค ตัวนี้เราจะ Export นะผมจะ Export ไว้ที่ Desktop นะครับ เราพิมพ์ไว้ว่า Polysoft พิมพ์ชื่อใหม่เลยนะครับ เป็น test ก็ save เราไปดูในที่ Desktop นะครับ อ่า นี่นะครับ จะมาอยู่ในนี้ เดี๋ยวเราลองเปิดดูแต่เป็นคลิก อ่าก็จะเป็นค่า ตารางขึ้นมาปกติ ครับ อ่าเป็น report นะครับ เมื่อเรา อ่า report ตัวนี้ออกมาเป็นตัว template แล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวข้อมูลตัวกราฟต่างๆ แล้วเราก็เลือก save นะ save ผมจะ save ไว้ที่ desktop เป็น test หนึ่งเดิม ก็ save ครับผม ก็เดี๋ยวเรามาเปิดดู ตัวนี้ จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ ครับ โอเค ก็ในส่วนของตัวโปรแกรมก็จะประมาณนี้ครับ ก็สามารถ edit เพิ่มเป็น job ใหม่ หรือว่า เราสามารถ import import ตัว แบตเข้ามาอีกก็ได้ครับ ถ้าเรามีข้อมูลอยู่ในในตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ แต่เบื้องต้นก็จะประมาณนี้ครับผม ต่อไปจะเป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับ ก็คือเป็น posisoft dot net เป็นการ export ข้อมูลผ่านเบราว์เซอร์นั่นเอง ตัวนี้ก็คือพิมพ์ posisoft dot net ไปที่ ตัวเบราว์เซอร์ได้เลยครับผม แล้วก็ขั้นตอนแรกก็คือเราต้องทำการ เปิด Wi-Fi ที่ตัวเครื่องของเราก่อนครับไปที่ Connect ก็ Wi-Fi ครับผมแล้วก็ เลือก Enable ครับผม แล้วก็ Connect กับ Wi-Fi ของที่เรามีอยู่นะครับ ตัวนี้ครับ ก็ Connect เมื่อ Connect เสร็จแล้ว เราก็เข้ามาที่ Connect เหมือนเดิม Wi-Fi แล้วก็ Auto Sync net ก็คือให้มันซิงค์ข้อมูลขึ้นไป ตัวนี้ก็คือเราต้องทำการ Regist User Password นะครับลูกค้า ในกรณีที่เรายังไม่มี User Password เราสามารถเข้ามาที่ New User Register ได้นะครับ ก็ใส่ในส่วนของตัวชื่อเข้าไป แล้วก็อีเมล แล้วก็ your gauge serial ก็คือเป็นในส่วนของ อ่า เป็นในส่วนของตัว serial ของเครื่องนะครับ แล้วก็มันจะมี key ก็คือลูกค้าต้องเข้าไปที่ เมนูนะครับ แล้วก็ Setup เราเข้ามาที่ Gauge Info ครับ มันก็จะมีในส่วนของตัว Serial ของตัวเกจแล้วก็ในส่วนของ Key ก็จะเป็นตัวเลข ห้า สี่ สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ศูนย์ อะไรก็ใส่เข้าไป ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตั้ง password แล้วก็ ยืนยัน password แล้วก็ Register เราก็จะได้ User กับ password มา แล้วก็มาใส่ในส่วนของช่องตรงนี้ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับ มาแล้ว นี่ก็จะเป็นหน้าตาของ ตัว posisoft dot net นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดที่มันซิงค์ขึ้นมาได้ก็อาจจะเป็นข้อมูลเก่า ของ User ตัวตัวนี้นะครับ ที่ของผมไม่ได้ลบ แล้วก็ข้อมูลใหม่ที่เรามีก็จะเป็นในส่วนของตัวนี้ test หนึ่งที่เราทำการ test กันไปในเครื่อง ถ้าเราจะเอาข้อมูลตัวนี้เราก็เข้ามาเลือก select อ่าครับผมมันก็จะขึ้นมาค่าค่าที่หนึ่ง สอง สามที่เราวัดได้ แล้วก็ export นี่ครับ อ่ามันก็จะ export เป็น ซี เอส วี ออกมาให้ตรงนี้ ก็เปิดขึ้นมา ครับก็จะเหมือนกับตัว Posisoft Desktop เมื่อสักครู่นี้ครับ ถ้าจะเซฟก็เซฟ เหมือนกัน ปิดไปก่อน ครับถ้าเราจะ Export ในส่วนของเป็นพวกกราฟเป็น template นะครับ เราก็ติ๊กเหมือนเดิม แล้วก็ด้านซ้ายมือครับ ก็จะมี create พี ดี เอฟ มาเราก็คลิกเข้าไปปึ๊บนะฮะพอเราก็จะได้กราฟขึ้นมา test หนึ่งเหมือนเดิมปึ๊บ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 ครับผม ดาวน์โหลดปึ๊บแล้วก็เลือกเก็บที่เดสก์ท็อปเหมือนเดิม อันนี้เราก็ผมจะพิมพ์ไว้ว่า test สอง save ปึ๊บ แล้วก็ปิดไปนะฮะ ก็ขั้นตอนก็จะประมาณนี้ครับผม วิธีการใช้งานแบบคร่าวๆในการ Export หรือว่าดูข้อมูล